เบื่อแวดวงนางงามจังเลย ด่าทอกันด้วยถ้อยคำไม่น่ารักดราม่าได้ทุกเรื่อง อย่างเงี้ยเข้าใจปะ ดูเป็นขยะเหม็นฉาวโฉ่ในโซเชียลเนี่ยช่วยหยุดได้ไหมคะ อันนี้พี่บอยขออนุญาตเลยนะคะพี่ณวัฒน์คะพี่ปุ้ยคะ สวัสดีทุกคนนะคะจริงใจเล่าค่ะวันนี้พี่บอยชวนคุยเรื่องของแวดวงนางงามสักนิดหนึ่งนะคะหลังจากน้องโอปอเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยก็นึกว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นจริงๆแล้วเนี่ยในภาพรวม 95% น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะคะแต่พี่บอยเองเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วก็ตามไม่ว่าจะวงการไหนที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงไม่ว่าจะแง่มุมไหนพี่บอยก็ติดตามและวันนี้อยากจะเล่าอยากจะชวนทุกคนมาคุยนะคะเรื่องของความไม่สบายใจที่พี่บอยเห็นมันคือความไม่สบายหูมันคือเรื่องที่ไม่สบายตาและสุดท้ายกลายเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจกับเรื่องราวของแวดวงนางงามค่ะวันนี้พี่บอยเล่าในจริงใจเล่านะคะขอบคุณทุกคนที่จะช่วยพี่บอยกด Subscribe กด Follow กดไลค์กดแชร์นะคะรวมไปจนถึงขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะพาแคร์เบสซี่วันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นแชมพูและก็ครีมนวดนะคะพาแคร์เบสซี่ Anti Fall Shampoo and Conditioner หรือเรียกได้ง่ายว่าแชมพูครีมนวดอัญชันค่ะนี่คือสารสกัดจากธรรมชาติ 8 ชนิดช่วยให้ลดการขาดของเส้นผมแล้วก็ลดการหลุดร่วงลดผมหงอกก่อนวัยค่ะกระตุ้นการงอกของเส้นผมด้วยนะคะจะทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงใช้ทั้งแชมพูใช้ทั้งครีมนวดก็จะช่วยลดการขาดของเส้นผมและทำให้ผมเราดกเงางามและมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะหาซื้อได้ในร้านสรรพสินค้านะคะร้านบิวตี้ทั่วประเทศรวมถึงช่องทางออนไลน์คุณ search เลยพาแคร์เบซี่นะคะก็จะสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้พาแคร์เบซี่ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ในเครือของฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะนี่คือ product คุณภาพอีกตัวหนึ่งที่พี่บอยแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเส้นผมแข็งแรงค่ะ มากันที่เรื่องที่พี่บอยจะพูดวันนี้นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ในแวดวงนางงามเนี่ยมันมีคนวงในกับวงนอกคนวงในเนี่ยที่เม้นเก่งๆเนี่ยพี่บอยบอกได้เลยนะพวกคุณกำลังจะสร้างให้คนวงนอกซึ่งเป็นคนที่เจอพี่บอยแล้วก็จะพูดแล้วก็จะบ่นเนาะเขาบ่นว่าอะไรเขาจะพูดว่าเบื่อแวดวงนางงามจังเลย ด่าทอกันด้วยถ้อยคำไม่น่ารักแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือขุดเรื่องนู้นสร้างเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการฟาดกันพี่บอยขออนุญาตใช้ตรงนี้พูดตรงๆเนาะวันนี้แวดวงนางงามเนี่ยจะมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ดูนางงามด้วยใจ นางงามจริงๆรักนางงามดูเพื่อความบันเทิงดูแล้วแหมมันสบายหูสบายตาดูแล้วมันเพลิดเพลินอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เลือกข้างแล้วนะคะเอาพูดตรงๆก็อาจจะอยู่ฝั่งพี่ปุ้ยไหม TPN เขาก็จะมีอะไรล่ะ Miss World เขาก็จะมี Mister กับ Miss Global แล้วก็จะมีนางสาวไทย กับอีกฝั่งหนึ่งอันนี้วงที่3ก็จะเป็นกลุ่มพี่ณวัฒน์นะคะก็จะมี Miss Grand ก็จะมี Miss Universe อะไรอย่างนี้ทีนี้เนี่ย ทั้ง3วงเนี้ยสิ่งหนึ่งที่พี่บอยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันคือนางงามแต่ว่ามันก็มีคนบางคนเนี่ยเริ่มบ่นแล้วก็เอื่อมละอากับพฤติกรรมคนในแวดวงที่ พูดได้ง่ายว่าสาดโคลนใส่กันเนาะบางคนเขาเจอหน้าพี่บอยเขาเอ่ยเลยบอกว่าพี่บอยคะตอนนี้เนี่ยในแวดวงนางงามด่ากันเยอะจังเลยตามโซเชียลบางทีมาโพสต์ด่ากัน ขยี้ขยำเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาเป็นประเด็นแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันกลายเป็นขยะโซเชียลขยะที่เป็นขยะเธอมันไม่ได้สร้างความสุขใดๆให้กับใครเลยนะคะดราม่าได้ทุกเรื่อง ทีนี้เนี่ยพี่บอยก็เห็นเนาะว่าแต่ละเวทีเขาก็มีจุดยืนซึ่งพี่บอยเคยพูดหลายครั้งละในแวดวงนางงามว่าช่วยกันสร้างบรรยากาศให้คนที่เขาตามนางงามเขาไม่เบื่อเขาไม่ อย่างเงี้ยเข้าใจปะ เขาเอื้อมละอาเธอเขาเอื้อมละอากับ บางเพจเนี่ยโอ้โหเลือกข้างด่าทอบางเพจเนี่ยโอ้โหโพสต์อะไรขึ้นมาเนี่ยน่ากลัวนะคะพี่บอยบอกได้เลยว่าอย่าเป็นประเด็นและผู้นำทั้งสองวงเนาะขออนุญาตตรงไปตรงมานะคะพี่ณวัฒน์อันนี้ก็รู้จัก แม่ปุ้ยอันนี้ก็รู้จักทั้งคู่ บอยว่าเรา พยายามสร้างบรรยากาศ ให้โซเชียลนางงาม หรือเรื่องราวที่ออกจากทั้งสองท่าน เป็นเรื่องราวที่สบายตาสบายใจดีไหมคะคือพี่บอยรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยพี่ณวัฒน์เขาก็พูดธรรมดานะ อ๋อเอาไปโยงและเอาไปขยายความและ บางครั้งพี่ปุ้ยก็โพสต์ธรรมดานะคะเอาไปแขวะและพี่บอยพูดแบบนี้เนี่ยพี่บอยบอกณจุดยืนเวลานี้เลยนะคะว่าไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้อยู่แกลนไม่ได้อยู่ยูนิเวอร์สไม่ได้อยู่ยูเวิลด์ไม่ได้อยู่ global เป็นกระเทยที่เป็นนักข่าวและตามข่าวนางงามมานานและรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันมีการเลือกข้างมันมีการด่ากันมันมีการทำให้เวทีนางงามซึ่งเป็นเวทีการประกวดที่ควรจะสร้างความสุขให้กับคนที่ติดตามชื่นชมในสติปัญญาเพลิดเพลินไปกับความสวยและภูมิใจกับความเป็นผู้หญิงเก่งของคนไทย แต่มันกลายเป็นว่าเรื่องที่พี่บอยพูดมาทั้งหมดมันถูกกลบไปกับบรรยากาศของการ ไม่น่ารักของคนเพียงบางกลุ่มแต่ไอ้คนเพียงบางกลุ่มเนี่ยขยายผลขยี้ บางเพจพี่บอยเข้าไปตามเนาะโอ้โหพูดแรงมากอวตารเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครยังไงพี่บอยจึงอยากจะใช้ตรงนี้เป็นวาระที่จะพูดว่าขอให้คนที่ตามนางงามแบบพี่บอยซึ่งไม่เลือกข้างเราเลือกความสุขเนาะ ช่วยกันสร้างบรรยากาศได้ไหมคะและ คนที่พยายามจะทำให้บรรยากาศของแวดวงนางงามดึงลงมา ดูเป็นขยะเหม็นฉาวโฉ่ในโซเชียลเนี่ยช่วยหยุดได้ไหมคะพี่บอยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันไปกันใหญ่และ มันทำให้คำพูดที่เราอยากให้ประเทศเราเป็นประเทศศูนย์กลางความงามของโลก โลกหันมามองซอฟต์พาวเวอร์ผู้หญิงไทย ใดๆก็แล้วแต่ วันนี้พี่บอยรู้สึกว่ามันไปไม่ถึงหรอก ถ้าพวกเราคนที่รักการประกวดนางงามและภูมิใจในสิ่งที่ผู้หญิงไทยเป็น มันไม่ไปกว่านี้ มันจะวุ่นวายกับเรื่องแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้พี่บอยขออนุญาตใช้ตรงนี้เนี่ยในการที่จะบอกให้ทุกคนสร้างบรรยากาศที่มันเป็นบวกเนาะ แล้วก็อะไรที่ ไม่ต้องตอบโต้ ก็หยุดบ้าง อันนี้พี่บอยขออนุญาตเลยนะคะ พี่ณวัฒน์คะ พี่ปุ้ยคะ พี่บอยว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นจริงๆที่ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยไม่ได้พูดถึงกันหรอกนะ แต่ว่า อามีบ้า ทายาท โครงข่าย เครือข่าย ฟัดกันน่ะ แล้วบางครั้งมันเลยทำให้ข้างบน ทำให้พี่ปุ้ย ทำให้พี่ณวัฒน์ดูไม่ดี ซึ่งทั้งสองท่านน่ารักกับพี่บอยนะ แต่บอยเขาพูดภาพรวมนะคะ อย่าโกรธพี่บอย พี่บอยจึงอยากใช้ EP นี้เนี่ยมาพูดเรื่องราวที่อยากให้มันสร้างสรรค์เนาะ อยากให้มันรู้สึกว่าช่วยกันทำให้บรรยากาศ การตามข่าวนางงามมันมีความสุขอะเธออันนี้พี่พูดเลย เพราะว่าคนหลายคนมากๆเจอพี่บอยแล้วเขาก็ทักทาย เขาก็รู้สึกว่าพี่บอยมันเกิดอะไรขึ้นในแวดวงนางงามทำไม นับวันมันยิ่งดูแบบโอ้โหรุนแรงมากขึ้น นับวันมันดูใส่กันมากขึ้นเลย อันนี้พี่บอยเรียกร้องแล้วมันจะทำให้ ภาพรวมมันดีขึ้น และพี่บอยเชื่อว่าคนส่วนใหญ่มากๆ 99.9999% เนี่ยเขารักเขาดูเขาเชียร์การประกวดนางงามทุกเวทีแหละค่ะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเขาเบื่อขยะโซเชียลที่สร้างขึ้นมา อันนี้พี่บอยไม่ได้บอกนะว่าใครสร้าง แต่มันเป็นเรื่องราวที่เป็นการสร้างที่มันเกิดขึ้น และมันทำให้ภาพรวมของวงการขาอ่อนนางงามดูไม่น่ารัก อันนี้ขออนุญาตใช้ความแก่ มาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟัง และถ้าใครเห็นด้วย พี่บอยขอคอมเมนต์ได้ไหมคะ พี่บอยขอ สิ่งที่พี่บอยพูดถ้าเห็นด้วยช่วยคอมเมนต์ได้ไหมคะ อะไรที่เป็นดราม่าโปรดหยุดค่ะ บางครั้งอะเธอ อันนี้พูดแบบให้เห็นภาพนะ สิ่งปฏิกูลอยู่ในน้ำอะ ถ้าเราปล่อยให้มันลอยผ่านไปอะมันก็ผ่านไปค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปแตะโดนมันนะคะ มันจะแตก กลิ่นมันจะเช้าโช แล้วมันก็จะเลอะตัวเราด้วย ดังนั้นจำไว้นะคะ ถ้าอะไรที่เราไม่พอใจ ปล่อยผ่าน อย่าไปขยี้ขยำมันเยอะ มันจะทำให้บรรยากาศภาพรวมมันเสียค่ะ นี่คือเรื่องราวที่บอยอยากให้ทุกๆคนที่รักแวดวงนางงามเข้าใจนะคะ เด็กรุ่นใหม่ที่สร้างเพจขึ้นมาได้ทุกวี่ทุกวัน อวตารบ้างไม่อวตารบ้าง คุณเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้บรรยากาศภาพรวม นะคุณต้องรับผิดชอบกับแวดวงนางงามเราด้วยนะคะ อยากเป็นสื่ออยากแสดงความเห็น แต่คุณไม่รู้หรอกว่าการแสดงความเห็นที่บางครั้งเป็นขยะในโซเชียลเนี่ยมันทำให้บรรยากาศของแวดวงนางงามเราไม่น่ารัก เรียกร้องให้เราช่วยกันสร้างความสุขด้วยการ เชียร์ ด้วยการผลิตนางงามด้วยการประกวดนางงามตามแบบฉบับของแต่ละเวทีทุกๆเวทีมีคุณค่าแต่จะมากจะน้อยอยู่ที่ตัวเองทำเท่านั้นค่ะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้จากพี่บอยนะคะช่วงท้ายพี่บอยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ของพี่บอยนะคะพาแคร์เบซี่ แอลตี้ฟอร์แชมพูแอนด์คอนดิชเนอร์หรือว่าแชมพูครีมนวดอัญชันนั่นเองเป็นแชมพูขวดหนึ่งครีมนวดขวดหนึ่งนะคะใช้คู่กันไปเลยค่ะนี่คือสูตรธรรมชาติจากอัญชันและก็สารสกัดธรรมชาติอีก8ชนิดค่ะใช้แล้วจะช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมลดผมหงอกด้วยกระตุ้นให้มีการงอกของเส้นผมขึ้นมาใหม่และที่สำคัญเส้นผมของคุณและหนังศีรษะจะแข็งแรงนะคะใช้แล้วมีกลิ่นหอมค่ะพี่บอยย้ำนะคะนี่คือตัวช่วยทำให้เราลดการขาดร่วงของเส้นผมทำให้ผมหนาดกเงางามค่ะซื้อได้ในสรรพสินค้าชั้นนำนะคะแล้วก็ร้านบิวตี้ทั่วประเทศค่ะหรือคุณสามารถ ซื้อในจุดที่พี่บอยปักตะกร้าไว้ได้เลยนี่คือเรื่องราวที่แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักของดีอีกตัวหนึ่งนะคะ พาแคเบซี่แอนตี้ฟลอร์แชมพูแอนด์คอนดิชเนอร์ค่ะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่บอยต้องขอบคุณนะคะขนมปังกรอบตาโฮมมี่โฮมมี่อร่อยใครๆก็รู้นะคะคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาทำขนมปังกรอบให้เราได้ทานกันขนมปังกรอบตาโฮมมี่เนี่ยมีหลายรสเลยเจอติดบ้านไว้ติดรถยนต์เวลารถติด หายเหนื่อยหายหิวนะคะเพราะว่าอร่อยมีหลายรสนะคะก็คือรสมะพร้าวงาดำสาหร่ายกลิ่นไก่กลิ่นชีสโกโก้โฮวิสและรสคาราเมลป๊อปคอร์นค่ะทุกท่านขาพี่บอยแนะนำเลยนะคะอร่อยจริงๆค่ะสแกนปุ๊บสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้านทุกจังหวัดคุณสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยพอคุณได้ทานแกะออกมานะเธอกลิ่นจะหอมกัดแล้วมันจะกรอบสมกับชื่อขนมปังกรอบตาโฮมมี่โฮมมี่อร่อยใครๆก็รู้ค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามพี่บอยวันนี้พี่บอยเล่าเรื่องที่ อยากพูดมากไม่ได้เป็นประเด็นข่าวอะไรใหญ่โตแต่ภาพรวม มันไม่ค่อยน่ารักก็เลยพูดนะคะอยากทำให้บรรยากาศนางงามในบ้านเรา น่ารักสดใสดูแล้วสบายตาดูนางงามแล้วสบายใจดูนางงามแล้วมีความสุขค่ะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟัง สวัสดีค่ะ